ใบแดงใบอะไรโอ้โหก็ไม่รู้ทำไง เพี้ยหนอนกอหนอนม้วนใบ บอกผมลองน่ะต้องลองของเขาอย่างเดียว
ครับ
แล้วผมจะได้รู้ว่าดีไม่ดี
ครับ
ถ้าไม่ดีผมไม่ใช้ ผมมาทำไฟแรก
ครับ
ผมขึ้นเกียนฝ่า ผมโทรไปหาเจ้เลย ไฟแรกผมลดไปครึ่งหนึ่งยาฆ่าแมลงไม่ได้ฉีดเลยสักอย่างเดียว เพิ่มผลผลิตลดต้นทุนเนี่ยอีคำเนี่ยมันโดนใจมากที่สุด
อะฮะ
เพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้เพียว ถูกถูกแล้วก็ดีดี เครือข่ายแล้วก็ไม่ต้องมีเห็นผลเร็วดี
สวัสดีครับลุงสมครับ
ดีครับ
ลุงสมทำนากี่ไร่ฮะ
80
80ไร่แต่80ไร่นี่มันก็ไม่น้อยนะลุงสมต้องลงทุนขนาดไหนล่ะครับ
มันก็ไม่น้อย ชุดใช้ยาน่ะ ไม่ค่อยมีกำไรน้อย
อืม
เพราะต้นทุนมันสูง ฉีดไม่หายก็ต้องฉีดใหม่
อืม อืม
ฉีดไม่หายก็ต้องฉีดใหม่
ช่วงสักกี่ปีมาแล้วที่บ้านเราเนี่ยเริ่มเปลี่ยนเป็นเกษตรแบบใช้เคมีฮะลุงสม
ก็ตั้งประมาณเนี่ยตั้งกับผมทำมาเนี่ย พอวิทน้ำเข้าปุ๊บ
ครับ
แมลงเล่นเลย
อืม
พอแมลงเล่นปุ๊บต้องฉีดยาฆ่าหนอนเลย
อืม
รอบนึงแล้ว
ครับ
ถ้าฉีดปุ๊บ 2-3 วันไม่หาย
ครับ
ไปรอบสองอีก
อืม
พอไปถึงเขาก็จัดมาเนี่ยบอกว่าเป็นอย่างนี้เขาก็จัดยา
ครับ
ใหม่มาให้
อือฮึ
หายไม่หายก็ไม่รู้
ครับ
พอฉีดไปฉีดมาชาวนาเนี่ยไม่มีทุนจะฉีดก็ปล่อยเลย เนี่ยไม่ได้ฉีดเลย ยาฆ่าแมลงไม่ได้ฉีดเลย แล้วมีเพื่อนบ้านก็ถามว่า โอ้โหใจมึงถึงเนาะ
ครับ
บอกผมลองน่ะต้องลองของเขาอย่างเดียว
ครับ
แล้วผมจะได้รู้ว่าดีไม่ดี
ครับ
ถ้าไม่ดีผมไม่ใช้
อืม
ดีพูดกันต่อหน้าเลย
ครับ
ผมคนอย่างนี้ด้วย
ครับ
ถ้าไม่ดีผมไม่ใช้
ลุงสมมาเปลี่ยนชีวิตด้วยการพลิกมาใช้ผลิตภัณฑ์เพียวแล้วตอนแรกนี่สั่งอะไรฮะ
เพียวผง
เพียวผง สั่งเพียวผงมาอย่างเดียวเออแล้วกล้าได้ยังไงอะฮะ
อย่างเดียวทน อ้าวก็บอกผมเป็นคนทดลองอ่ะ
ครับแต่ทดลอง80ไร่เลยนะ
เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง
ครับ
เนี่ยสมบูรณ์เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
นี่ออกรวงแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวก็ประมาณ จากนี่ไปก็เดือนฝ่าก็เก็บเกี่ยวแล้ว
อืม
มันไม่ทันเพราะเราเดินดูนี่ใบสมบูรณ์นี่ไม่เกิดอะไรแล้ว
ครับ อ๋อก็จากประสบการณ์เหมือนกัน
แต่ก่อนนั้นผมตอนที่ผมยังไม่ใช้นะใบแดงใบอะไรโอ้โห ก็ไม่รู้ทำไง
โรคจากข้าวแถวเนี้ยเจออะไรบ้างครับลุงสม
มันก็มีพวกเพี้ย
เพลี้ยมา
หนอนกอ
หนอนอื้อฮือมา
แล้วก็หนอนม้วนใบบังเอิญไปกดเจอ
ไง ครับ
พอกดเจอก็ดูว่าเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนเนี่ยชอบตรงนี้
คำนี้เลย
ตรงไหนไม่ชอบชอบตรงนี้ ชอบจริงๆเลย
เพราะทำไมฮะต้นทุนเป็นยังไงครับลุงสมก่อนหน้านี้ต้นทุนเป็นยังไง
ต้นทุนมันสูง
ต้นสูง
ถ้าข้าวไม่งามก็ต้องเอาปุ๋ยมาใส่
อืม
ปุ๋ยเนี่ยพอใส่ปุ๊บมันจะงามระยะของมันพอหมดฤทธิ์มันแดง
อืมก็ต้องใส่ปุ๋ยอีก
มันแดงก็ต้องเพิ่มอีกต้องใส่ใหม่อีกรอบ
ต้นทุนสูง
ต้นทุนสูง
ยาฆ่าแมลงอีก
ยาฆ่าแมลงอีก
ถ้ามาทีนึง
และใส่ปุ๋ยทีต้องฉีดยาฆ่าแมลงที
อ๋อ
ถ้าไม่ฉีดพอใส่ปุ๋ยต้นมันอ่อน
โอ้โห
ต้นอ่อนแมลงมันเล่น
งวดหนึ่งก็เลยแหมลงทุนมหาศาล
โอ้โหลงทุนผลผลิตผลไรก็ได้น้อย
และไอ้เรื่องของการเพิ่มผลผลิตเนี่ยมันเป็นยังไงฮะมันได้ผลผลิตน้อยหรือว่ายังไงไร่หนึ่งได้เท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นก็ได้ประมาณ70
ครับ
70 ฝ่า80นี่ก็ยาก
พอไหมตอนนั้นน่ะ
ไม่พอก็ต้องพอ
เกวียนหนึ่งเท่าไหร่ฮะ
เพราะมันจะทำไงตอนนั้นมัน
เกวียนหนึ่งกี่บาท
ก็มี 7,000 7,000 ฝ่าและตอนเนี้ย
7,000 กว่าแต่หย่อนเกวียนนะอันนี้นะไร่หนึ่งหย่อนเกวียนนะก็ผมตีให้สัก
ใช่
6,000 แต่ต้นทุนไปเท่าไหร่ละ
ต้นทุนก็มากอันนี้
คอนเซปต์ของรายการก็คือลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
เพราะผมมาทำไฟแรก
สั่งเลยเหรอฮะ ครับ
ผมขึ้นเกียนฝ่าผมโทรไปหาเจ้เลยที่สั่งซื้อ
เหรอ
บอกขอให้มาทำ
รอบแรกเลยฮะ
รุ่นแรกให้มาทำรายการหน่อยเจ๊ก็บอกไม่ว่าง
เพียวผงอย่างเดียวเนี่ยนะ
ใช่
โอ้ ตั้งแต่ต้นฤดูเลยไหมฮะ
ต้นฤดูเลยสั่งครั้งละ 5,000 นะรอบที่โทรไปให้เจ๊มาทำรายการนะ พอเกี่ยวแล้วบอกโหมันตกใจอ่ะรอบนี้ซื้อ 17,000
17,000 รอบนี้นะฮะ
17,000 ครับ
ใช้หมดทั้งฤดูไหม
แต่ ไม่หมดเหลืออีก20 ซองพอฉีดปุ๊บผมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ
ครับ
ผมจะดูเลยว่า ใส่ปุ๋ยรอบแรกข้าวสูงแค่ไหน
อืม
สูงจากพื้นดินมา
ครับ
ผมฉีดเพียว2 เที่ยว ข้าวสูงกว่ารอบแรกที่ผมใส่ปุ๋ยด้วย
เหรอ
ผมไม่ใส่เลยปุ๋ย
ลุงสมไม่ใส่ปุ๋ยด้วยเหรอ
ผมก็มาใส่เอา
โอ้
ตอนข้าวตั้งท้อง
ฮะ
ฉีดเพียวรอบที่3ผมใส่เลย
ไม่ลองพื้นสักหน่อยเหรอฮะ
ไม่ลองเลย
ไม่ลองเลย
ก็ข้าวมันสูงกว่าที่เราใส่หนหนึ่งด้วยแล้วผมก็เลยจำไว้ว่าถ้ารอบหนึ่งถ้ามันสูงท่วมกันนานะ
ครับ
มันไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยหรอก
อืม
เพราะมันงามตลอดของงามตลอดนะมันต้องโต
ครับ
เนี่ยมันงามตลอดเนี่ยเขียวแมลงก็ไม่มากวนมันก็คงมีบ้างอันนี้แต่เราก็ฉีดตัวเนี้ยต้นมันจะแข็งใบมันจะแข็ง
รอบแรกอะ
รอบแรกที่ได้ข้าวนี่นะ
ที่ใช้เพียวที่ใช้เพียว
ใส่ปุ๋ยหนเดียวจาก 70ลูกนะนี่พูดถึงแปลงเดียวนะ
คนเดียว ครับ
70ลูกลดมาครึ่งหนึ่ง
หรือลดลงครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งผลผลิตก็
ได้จาก 70-80 นะฮะได้เท่าไหร่นะฮะ
100 ฝ่าถัง
100 กว่าถัง
แปลงใต้หนอน130 ถัง
เกินเกวียนนะฮะต่อไร่นะ
เกินเพียงต่อไร่
ลุงสามารถลดปุ๋ยได้เท่าไหร่นะ
ไฟแรกผมลดไปครึ่งหนึ่งยาฆ่าแมลงไม่ได้ฉีดเลยสักอย่างเดียวเขาประกาศเพียวเอ็กผมก็สั่งเลย เพราะต้องการว่าชอบว่ามันฉีดรวมกันได้
สมมุติว่าใช้เพียวผงอย่างเดียวเกิดมีแมลงมาทำไงฮะ
มันก็ไม่มีใบมันแข็งมันไม่มาก่อนหน้ามันไม่ได้ใช้เพียวนะข้าวมันจะไม่ค่อยงามและมันก็จะไม่ค่อยออกกอ
อ่าฮะ
พอหมดฤทธิ์ปุ๋ยเนี่ยมันจะเหลืองถ้าเหลืองก็ต้องเอาปุ๋ยมาใส่อีก
กอหนึ่งกี่ต้นนะ
20 ต้นมั้ง
เมื่อก่อนมันได้อย่างงี้ไหม
ก่อนไม่ได้อย่างนี้หรอก
อืม
เพราะข้าวมันจะกันกันขนาดนี้
อ๋ออย่างงี้เองเหรอ
ใบแดง
อ๋อ
นี่ใหญ่กันเงี้ย
อะฮะ
แล้วมันจะเอาความดีที่ไหนมาล่ะไอ้นี่มันงามตลอดมันงามตลอดและเรา
อืม
ได้ความรู้จากที่เราดูโทรทัศน์ว่า
ครับ
15 วันฉีดครั้ง15 วันฉีดครั้งมันต่อเนื่อง
อะฮะ ครับ
เราไม่ได้ทิ้งช่วงก็อยากจะเล่าว่ามันได้เลยที่เราคาดหมายแต่มันได้ผลผลิตเกียนฝ่า
อืม
และไอ้ที่เราทำที่ใช้สารเคมีน่ะแต่มันไม่ได้เกียน
อ๋อ
เพราะมันเกี่ยวมาแล้วมันเป็นลีบ
ครับ
มันไม่มีน้ำหนัก
ครับ
ข้าวบรรทุกไปโอ้โหเต็มเต็ม10 ล้อไปชั่งแล้วไม่ได้อะไรเลย
อืม อืม
เราก็ไม่รู้
ครับ
ก็แต่ยังไงก็อย่างนั้นเพราะมันใช้สารเคมี
อือฮึ อืม
พอเรามาใช้ตัวนี้แล้วมันไม่มีลีบ
ครับ
มันได้เต็มรวง
อือฮึ
เม็ดใหญ่
อืม
เนี่ยน้ำหนักได้ตรงนี้ใบเขียวตั้งตลอดไม่ถึง5 วันหรอก
อือฮึ
บางทีจะวันเดียวด้วย
ครับ
พอเช้ามามองสีมันเขียวขึ้น มันจะก็เห็นทันตาเลยเนี่ยพอเจอก็จดเบอร์สั่งเลย
อืม ครับ
ตัดสินใจเพราะชอบว่าโอ้โหเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนตรงเนี้ยมันชอบที่สุด
อืม
ก็ถึงมาทดลองด้วยตัวเองโดยที่ไม่ใช้อะไรเลย
ครับ
มันดูซิว่ามันจะมีความสำเร็จไหมผมบอกว่าผมทำนามา 30-40 ปีแล้ว ต้นสมบูรณ์เนี่ยฝ่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ผมต้องได้เกี่ยว
อืม
แต่ก่อนนั้นผมทำใบแดง พอข้าวออกรวงมานะ
ครับ
ไอใบยอดที่ข้าวออกเนี่ย
อือฮึ
เสียก็แค่นี้
ครับ
เสียเลย
อืม
พอเสียเลยข้าวก็ไม่มีความสมบูรณ์เป็นลีบทำได้จริงเพราะมันดลใจตรงที่ว่าเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนเนี่ยอีคำนี้มันดลใจมากที่สุด
ครับ อะฮะ 40 ปีเคยมีไหมครับอย่างเงี้ย
ไม่เคยมีผมก็แนะนำเพื่อนๆให้ใช้ทุกคนเนี่ย เพราะว่า มันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตมันทำให้ข้าวใบแข็งต้นแข็งแมลงไม่กวนก็ให้เพื่อนๆทดลองใช้ดูถ้าเชื่อผมก็ลองใช้ดูเพราะผมทำประสบความสำเร็จนะ ผมอยากให้มันเข้มข้นนะ
เออ <chuckles> อยากเข้มข้นเนี่ย
เพราะว่าเข้มข้นแล้วแมลงมันก็จะไม่กวนแล้วมันจะได้แข็งอย่างนี้ต้องเพียว
ก็
เพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้เพียวถูกถูกแล้วก็ดีดี เครือข่ายแล้วก็ไม่ต้องมีเห็นผลเร็วดีอย่างนี้ต้องเพียว ใช้เพียวแล้วชอบทันทีทั้งถูกทั้งดีแล้วไม่ต้องมีเครือข่าย อย่างเดียว